Two.
One, two, three นะ
กะหรี่ปลาหมึกนะครับวันเนี้ย
ไม่ชูรสไม่น้ำตาลนะ
ครับผม
นั่นนี่นะ
ไม่น้ำมันเลย ไม่ชูรสไม่น้ำมันเลย
กะหรี่ปลาหมึก วันนี้มาทำให้กินกะหรี่ปลาหมึกนะครับ ไม่ชูรสไม่น้ำมันนะครับ ทำไง มาดูกันนะครับ อันดับแรกใส่ปลาหมึกลงไป ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ อันนี้เป็นกับข้าวนะครับ ประมาณราดข้าวสองจาน แล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมกำปืนนะครับ ใส่ลงไป ใส่นิดนึงนะครับ จะได้เข้มข้นหน่อย ตามด้วยน้ำนิดนึง อันนี้สูตรพิเศษ ลูกค้าชอบกินมากเลยนะ ไม่ใส่น้ำมันเลยนะ No oil, no oil. This is squid with yellow curry. Stir fried squid with yellow curry. If you come to Thailand, you can tell the waiter, waitress, squid fried yellow curry. Stir it up. คนๆ นะครับ รอให้ปลาหมึกมันสุกหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยไข่นะครับ สักสองฟอง แค่นี้ครับ คนสักหน่อย แล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลนะครับ สัก 2 ช้อน ชูรสไม่ใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยกะหรี่นะครับ
กะหรี่หมูกรอบ กรอบ
แล้วก็พริกเผาสักช้อนหนึ่งนะครับ มันหอยนะครับ แม็กกี้นะครับ มาคนกันหน่อย ปลาหมึก ทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ โอเค จบท้ายด้วยนมนะครับ นมสดนะครับ Fresh milk. โอเค ประมาณนี้นะครับ น่ากิน น่าทาน อร่อยมากเลยครับ